มาต่อกันในตอนที่4ครับซึ่งในตอนที่4เนี่ยจะเป็นงานฉาบซึ่งในงานฉาบนี้ผมต้องบอกว่าผมใช้เงินหรือว่าค่าใช้จ่ายไปเพียง200บาทนะครับไม่เกิน200บาทเพราะว่าเสียเฉพาะค่าวัสดุในการฉาบเท่านั้นนะก็คือตัวปูนฉาบสำเร็จนั่นเองใช้ไปไม่เกิน2ลูกครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการของผมนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะปิดในส่วนของกรอบของประตูก่อนนะครับจากนั้นสิ่งที่ผมทำถัดมาก็คือการที่จะ จัดการบริเวณมุมครับเพราะผมคิดว่าไอ้ตรงบริเวณมุมของตัวเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นส่วนที่มันจะทำให้ได้ฉากเนี่ยยากที่สุดครับผมเลือกวิธีการคือ ผมจะขึงเอ็นบริเวณตรงนี้ครับแล้วก็จะทำการที่เขาเรียกว่าจับเสียมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์การจับเสียมมาก่อนเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไปดูข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงบริเวณมุมเนี่ยผมตอกแล้วมันแตกนะผมก็เลยเลือกใช้วิธีการใช้ไม้นะครับมาตอกด้านบนเคาน์เตอร์เลยแล้วก็เดี๋ยวจะยิงสกรูไปบริเวณปลายนะครับของมุม แล้วก็จะขึงเอ็นลงไปด้านล่างแล้วก็ตอกตะปูคอนกรีตครับแล้วก็มัดเอ็นเนี่ยขึงลงไป ประมาณนี้นะครับวิธีการของผม แล้วก็จะ ขึงเอ็นลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็ดูระยะ นะครับทั้งบนและล่างเนี่ยให้มันเท่ากัน นะครับตรงนี้สำคัญนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ทำให้มันเอียงนะครับถ้าเราไม่มีการวัดระยะตรงนี้ นี่นะครับทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะใช้ เอ็นเนี่ยในการจับเสียม โดยวิธีการนะการจับเสียมเนี่ยเราจะผสมปูนนะครับเป็นปูนเค็มก็คือใช้ปูนผสมน้ำธรรมดาเลยนะครับแบบนี้แล้วเราก็จะเอาปูนตัวนี้เนี่ยเข้าไปนะป้ายบริเวณตรงมุมครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับที่มันจะมาบรรจบกัน ให้ปูนเนี่ยนะครับมันไป อยู่บนแนวเดียวกับตัวเอ็นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะผมก็คือต้องบอกว่าผมตรงเนี้ยผมก็ ไม่รู้จะแนะนำอะไรได้เยอะนะครับแต่ว่าผมวิธีการก็คือผมจะพยายามป้ายปูนเข้าไปแล้วก็แต่งให้มันเป็นเส้นตรงนะครับเดียวกับตัวเอ็นที่เราได้ขึงไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เกี่ยวข้องกับตอนที่เราก่ออิฐด้วยนะครับถ้าก่อไม่ตรงเนี่ยปัญหามันก็จะมีเกิดขึ้นนะครับอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมครับก่ออิฐไม่ตรงนะครับมันก็จะมีส่วนที่มันมีความกว้างเยอะนะครับเราก็จะจับเสียมไปไม่ถึง ตัวปูนที่เราใส่นะครับ นี่ครับหลังจากเรารอให้ตัวปูนนะครับที่เราจับเสียมไว้เนี่ยมันแห้งสักนิดนึงแล้วผมก็จะเอาตัวเอ็นเนี่ยออกเลยครับ เพราะว่าผมจะเริ่มฉาบจากบริเวณด้านบนก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยตะปูที่เราตอกไว้บนท็อปด้านบนเนี่ยมันจะขวางในการฉาบเรา ถัดมาเราก็มาผสมปูนคอนกรีตนะครับซึ่งผมก็ใช้ปูนเก่าด้วยนะครับปูนที่เหลืออยู่เป็นปูนฉาบสำเร็จนะครับถุงนึงก็เดี๋ยวนี้น่าจะประมาณสักถุงละ90 บาทนะครับในงานเนี่ยผมผสมปูนไปไม่ถึง คือจริงๆไม่ถึง2ถุงนะประมาณ2ถุงแล้วกันนะครับ2ถุงก็ประมาณ180ครับ จากนั้นเราก็ผสมปูนนะครับ ฉาบของเรา ให้ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับจะเห็นว่าเนื้อปูนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อเดียวกันข้นๆนะไม่ถึงกับเหลวมากนะครับพอที่จะให้ตัวเนื้อปูนเนี่ย ยึดติดกับตัวผนังหรือว่าตัว เคาน์เตอร์ด้านบนของเราด้วยนะครับ ถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มเอาตัวเนื้อปูนนะครับมาเทด้านบนเคาน์เตอร์เลยครับ แบบนี้เลยนะครับแต่จะเห็นว่าเห็นไหม มัน control หรือว่าควบคุมเรื่องความหนาเนี่ยได้ยากมากเลยครับผมก็เลยเลือกใช้วิธีที่จะ เอาไม้นะครับมาตีเป็นกรอบด้านข้างนะครับแล้วก็สูงจากระดับเนี่ยเดิมของเขาเนี่ยไปสักประมาณ1เซนโดยรอบเลยนะครับเพราะว่าตรงเนี้ย ทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกกว่า การที่จะเทปูนแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะครับอันนี้ก็แนะนำเลยถ้าเกิดใครจะ เหมือนฉาบปูน top ด้านบนใหม่เนี่ยควรจะตีกั้นแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือหาไม้มาแล้วก็ใช้ตะปูคอนกรีตนะครับตีตอกยึดเข้าไปเลย แบบนี้ครับเราก็จะสามารถที่จะเอาปูนเนี่ย ฉาบของเราเนี่ยมาฉาบด้านบนแล้วก็เกลี่ยให้เสมอกับตัวขอบไม้ได้ครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือตำแหน่งที่เราจะเทตัว ปูนฉาบลงไปเนี่ยให้ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับคือต้องให้ พรมน้ำหรือว่าฉีดน้ำเข้าไปสักหน่อยเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อปูนที่เราจะฉาบเข้าไปเนี่ยมันประสานกับตัวปูนเก่า นะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะร่อนหรือแตกได้นะครับเวลาเราใช้งานไป จากนั้นวิธีการก็ไม่มีอะไรครับให้เราเกลี่ย ตัว ปูนฉาบของเราเนี่ยให้เป็น ระนาบเดียวกันนะครับอาจจะใช้เกียงหรือว่าจะเป็นไม้ฉากสามเหลี่ยมของเราก็ได้ยาวๆนะครับ ถัดมาเนี่ยให้เราสังเกตครับจุดที่ เราฉาบด้านบนไปแล้วนะครับจุดไหนที่มันแข็งพอนะเอามือไปแตะๆนะครับมันไม่นิ่มเราสามารถที่จะมาปั่นหน้าปูนได้นะครับการปั่นหน้าปูนเนี่ยจะเป็นการช่วยให้หน้าปูนเนี่ย ทุกพื้นผิวเนี่ยมันมีความเรียบที่เท่ากันนะครับจุดไหนสูงนะครับมันก็จะถูกเกลี่ยให้มาช่วยในจุดที่ต่ำอะไรประมาณนี้นะครับการปั่นปูนนะครับ จากนั้นเมื่อเราปั่นไปแล้วก็ให้ใช้ตัวฟองน้ำครับชุบน้ำให้มันหมาดแล้วก็เอามาลูบ1รอบ1เที่ยวนะครับ เมื่อลูบด้วยฟองน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัว ไม้กวาด ดอกหญ้านะครับปัดตัวเม็ดของตัวทรายนะที่อยู่ด้านบนเนี่ยออกนะครับมันก็จะทำให้ผิวของ หน้าปูนที่เราฉาบไปเนี่ยมีความเรียบนะครับแล้วก็เม็ดทรายอะไรเนี่ยมันก็จะออกไป ขั้นตอนการฉาบนะครับของผมที่ผมทำบริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็การฉาบ ทั่วๆไปนะครับโดยรอบเนี่ยด้านข้างอะไรเงี้ยผมก็ใช้วิธีนี้ทั้งหมดครับ ถัดมาครับในส่วนที่ผมได้ทำการฉาบเสร็จแล้วนะครับด้านบนท็อปเนี่ยผมก็จะเอาตัวไม้นะครับ ตัวเนี้ยที่อยู่ด้านข้างออกเพราะว่าเราจะฉาบด้านข้างต่อ นะครับส่วนที่ยังไม่แห้งหรือว่ายังไม่เสร็จเนี่ยที่เป็นขอบกั้นเนี่ยผมก็ยังไม่เอาออกนะครับจะเอาออกก็ต่อเมื่อเราได้ทำการฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับผมก็เริ่มฉาบบริเวณด้านข้างแล้วก็บริเวณด้านหน้าที่มันจะมีเป็นช่องว่างเล็กๆอยู่นะครับระหว่างขอบของประตูของเราแล้วก็ ตัวขอบของ ปูนต่างๆเนี่ยผมก็เอาเนื้อปูนฉาบของเราเนี่ยเข้าไปใส่เลยครับ ในส่วนของรอบแรกเนี่ยเราไม่ต้องกังวลอะไรนะครับให้เราป้ายเข้าไปให้เต็มก่อนนะครับเนื้อปูนอาจจะเกินบ้างนะครับน้อยบ้างเดี๋ยวค่อยมาจัดการอีกทีนึงแต่ว่าเน้นป้ายไปให้เต็มพื้นที่ก่อนนะครับในส่วนของช่องว่างระหว่างวงกบเองหรือว่าช่องว่างระหว่างวงกบกับพื้นปูนอะไรประมาณนี้นะครับเราป้ายปูนเข้าไปให้เต็มเลย ก็ต้องบอกว่าในวันนี้เนี่ยผมใช้เวลาทำตั้งแต่เช้าจนมืดเลยนะครับประมาณสัก1 ทุ่มนะครับเช้าก็ประมาณสัก10 โมงถึง1 ทุ่มนะครับทำคนเดียวแล้วก็ การทำเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทำไปเรื่อยๆนะครับส่วนไหนที่เราสามารถปั่นปูนได้เราก็ขึ้นมาปั่นนะอย่างตรงเนี้ยจะเห็นว่าผมก็ไม่ได้ทำทีเดียวจนเสร็จแล้วค่อยไปฉาบด้านข้างหรือฉาบด้านหน้านะครับผมก็จะไม่รอนะครับฉาบด้านบนแล้วนะครับก็มาทำด้านหน้าด้านข้างไปต่อๆกันไปนะครับส่วนไหนพอที่จะแข็งแล้วนะครับสามารถที่จะปั่นปูนได้ผมก็จะขึ้นมาปั่น แล้วก็ใช้ตัว โฟมนะครับ หรือฟองน้ำเนี่ยนะครับ ชุบน้ำให้มันหมาดแล้วก็ ลูบจากนั้นก็ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดอีกทีนึงนะครับเมื่อเราฉาบด้านบนเสร็จเนี่ยผมก็จะถอดตัวไม้นะครับที่กั้นบริเวณด้านหน้า ของตัวท็อปด้านบนเนี่ยที่เราได้ฉาบนะครับเอาออกเลย นะเพื่อที่จะเราจะมาฉาบบริเวณส่วน ที่ยังไม่ได้ฉาบอยู่นะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ป้าย ตัวเนื้อปูนเนี่ยเข้าไปก่อน แบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราป้ายเนื้อปูนเข้าไปแล้วครับบริเวณด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นโซนที่ผมต้องบอกยากที่สุดเลยนะในการฉาบในครั้งนี้เพราะว่ามันเป็นส่วนที่เราทำงานลำบากนั่นเองนะอย่างเนี้ยจะเห็นว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะปั่นได้ผมก็ได้แค่ลูบขึ้นลูบลงนะครับมันก็จะทำให้เราพบกับส่วนที่มันไม่เต็มอยู่เนี่ยเราก็เอาตัวเนื้อปูนนะครับเข้าไปป้ายแล้วก็ เอาเกียงนะครับถูขึ้นลงเท่านั้นแบบนี้นะครับส่วนด้านล่างก็เหมือนกัน พยายามเอาตัวเกียงนะครับเข้าไปถู นะครับแล้วเราก็จะเจอว่าจุดไหนมันสูงจุดไหนมันต่ำนะครับจุดที่สูงเนี่ยเกียงก็จะเป็นตัวช่วย เอาตัวจุดที่สูงออกจนส่วนจุดที่ต่ำเนี่ยเราก็จะ เพิ่มเนื้อปูนเข้าไปแล้วก็ใช้เกียงเนี่ยถูครับ ซ้ายขวาหรือขึ้นลงก็แล้วแต่ตำแหน่ง ของตัวเคาน์เตอร์ของเรานะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็พยายามแต่งนะครับในส่วนที่เนื้อปูนมันไม่เพียงพอ เมื่อเราแต่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เอาเกียงไม้เนี่ยถูขึ้นลงนะครับซ้ายขวาก็จะเห็นว่าตัว ผิวของ ผิวที่เราฉาบด้านหน้าเนี่ยก็เริ่มจะเรียบเห็นไหมครับเริ่มเรียบแล้ว นะครับวิธีการก็แบบนี้นะครับในส่วนของตัวมุมนะครับมุมระหว่างตัวท็อปด้านบนเนี่ยกับตัวด้านหน้าของเราเนี่ยผมต้องการให้มันเป็นสันนะครับที่มีการแบบมาบรรจบกันแบบตั้งฉาก90 องศานะครับตรงนี้ต้องบอกว่า ทำยากอยู่นะครับตรงนี้ทำยากผมก็พยายามที่จะใส่เนื้อปูนเนี่ยให้มันเกินเข้าไปด้านบนนะครับในส่วนท็อปที่เราได้ทำการ ปั่นปูนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพอมันเกินเนี่ยเราก็จะใช้เกียงตัดนะครับส่วนที่เกินอีกทีนึง นะครับแล้วมันก็จะได้สันที่ต้องบอกว่า ดูพอใช้ได้นะครับมันไม่ได้สันแบบ คมแบบ ตั้ง90เป๊ะมันอาจจะมีความมนอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นวิธีที่ผมใช้แล้วมัน ถือว่าโอเคนะครับผมยอมรับได้แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เกียงตัด แล้วเราก็จะปั่นด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อว่าให้มันเรียบนะครับเพราะมันจะมีส่วนที่อาจจะเกินอยู่ วิธีการก็ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ใช้วิธีการนี้ทำ ทั้ง ด้านล่างนะครับด้านตรงข้างด้านบนอะไรต่างๆนะครับวิธีการฉาบในวันนี้ก็มีเทคนิคแล้วก็ขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับหลังจากที่ผมทำเสร็จแล้วเนี่ย รูปแบบนะครับของตัวเคาน์เตอร์ที่เราจะได้เนี่ยเป็นแบบไหนแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนช่างมืออาชีพที่เขาทำนะครับแต่ว่าผมทำใช้เองสำหรับผมเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นสภาพหลังจากทำเสร็จนะครับประมาณสัก1 ทุ่มกว่าเลยนะครับแล้วก็มีฝนตกด้วยนะครับมันก็เลยดูไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองไปดูแล้วก็ผมสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็นี่นะครับก็เป็นรูปแบบของเคาน์เตอร์นะครับหลังจากทำการฉาบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่า ผมไม่ได้เป็นช่างมืออาชีพนะครับก็คือทำเองเนาะอาจจะ ไม่ได้ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนะครับความตรงตรงนี้มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะเห็นไหม ก็พยายามที่จะทำให้มันตรงที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็มุมก็อาจจะไม่ได้เป็นเหลี่ยมแบบ คมๆเลยนะครับเพราะว่ามันทำยากนะที่ผมลองทำดู นะก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมนะก็ ทำเพื่อใช้งานเองนะครับก็ถือว่าใช้ได้ละนะประมาณนี้เลยนะก็หวังว่าแนวทางที่ผมได้ทำไปนะที่ได้แนะนำไปในคลิปต่างๆเนี่ย หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับที่จะนำไปปรับปรุงแล้วก็ทำกันเองได้นะครับเดี๋ยวผม จะมาทำต่ออีกทีนึงก็คือเรื่องของการทำล็อบนะครับผมคิดไว้ว่าผมอยากจะทำให้สีของตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับมีสีใกล้เคียงกับตัวผนังครับก็คือจะใช้เป็นสีล็อบ ทาไปอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเอาหน้าประตูอะไรต่างๆที่ทำไว้เนี่ยมาติดอีกทีว่าสุดท้ายแล้วจะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบไหนนะครับส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ ค่าใช้จ่ายที่ผมลองสรุปมาดูเนี่ยต้องอยู่ ประมาณนี้นะครับลองบวกลบคูณหารดูผมว่ายังไม่เกิน 3,000 นะครับเท่าที่ดูนะแต่ต้องบอกว่าผมใช้วิธีการ DIY ด้วยนะครับเอาของที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในบ้านนะครับก็เลยจะได้ ออกมาลักษณะแบบนี้แล้วก็งบประมาณก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามต่อว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบแล้วเป็นอย่างไรนะครับในตอนถัดไปวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ